ค่ะพอมาถึงหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขอเซลเพจนะคะ จากผู้แนะนำนะคะค่ะ เมื่อเราได้อัปเกรดตัวเองแล้วนะคะ เราก็เข้ามาที่หน้าขอเซลเพจนะคะ เลื่อนขึ้นมาค่ะ จะเจอ step ที่หนึ่งนะคะ สมัคร ShopGenix ฟรีนะคะ step ที่สอง ก็เข้าสู่ระบบ ShopGenix นะคะ step ที่สาม ขอเข้ากลุ่มสอนงาน step ที่สี่นะคะ ก็คือ step ที่เราจะเข้าไปขอเซลเพจทีมนะคะค่ะแล้วก็มี step ที่ห้า เริ่มต้นสร้างรายได้นะคะ แต่เราจะไม่เข้าไปนะคะ เราจะเข้าไปที่ step ที่สี่นะคะสำหรับคนที่จะต้องกรอกข้อมูลขอเซลเพจนะคะ เดี๋ยวเราจิ้มเข้าไปดูดูเลยค่ะกดมาถึงหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่จะต้องกรอกข้อมูลผู้สมัครขอเซลเพจนะคะ กรอกข้อมูลให้ครบนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ข้อมูลการเข้าสู่ระบบ ก็ใส่เบอร์โทรของเรานะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัวเลขรหัสนะคะ จากนั้นเราก็มากดที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ กดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นกดยืนยันการสมัครนะคะ ค่ะ สมัครสมาชิกสำเร็จนะคะ ยินดีด้วย ค่ะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรหัสผ่านของเรานะคะ เข้าสู่ระบบค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า จากนั้นนะคะ เข้ามาเปลี่ยนรูปภาพของเรานะคะ ค่ะ เปลี่ยนรูปภาพนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ชิปกดไปที่เปลี่ยนรูปเลยนะคะ ค่ะ ใส่รูปที่เราต้องการนะคะ ค่ะ จากนั้นเซฟเลยค่ะ ได้รับคะแนนด้วยนะคะ ค่ะ เพียงเท่านี้เองนะคะ เราก็ได้เซลเพจแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเลื่อนขึ้นมาดูนะคะ รหัสของเราเป็นรหัสทีมอะไรนะคะ จำไว้ด้วยนะคะ เพียงเท่านี้เองค่ะ วิธีขอรับเซลเพจโดยการกรอกข้อมูลเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ส่งข้อมูลนี้นะคะให้กับที่ปรึกษาของเราได้เลยนะคะ